สวัสดีครับพี่ผมน้องตูนรถมือสองนะครับวันนี้ตูนมีรถมารีวิวให้พี่ๆอีกแล้วนะเป็นตัว Fortuner นะครับพี่ยนต์ 3,000 นะพี่ขับ 2 นะครับผมคันนี้จะเป็นปี 2012 นะครับพี่ สวยๆเลยนะคันนี้เดี๋ยวตูนจะพาพี่ๆไปดูภายในกันนะครับคันนี้ตูนบอกราคาไว้ก่อนนะว่าราคาคันนี้จะอยู่ที่ 659,000 บาทนะครับพี่ สวยๆเลยเดี๋ยวตูนจะพาเข้าไปชมด้านในกันนะครับพี่ไปดูด้านในกันครับภายในนะพี่ของตัว Fortuner นะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นตัวหุ้มหนังนะครับพี่ ตัวลายของตัวปัญหาของตัว Fortuner ตัวนี้ เหมือนตูนจะเก็บรายละเอียดของตัวรถมาให้แล้วนะพี่ยังไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะครับพี่ นะครับเนี่ยเคลือบลายไม้มาให้นะพี่ตัวสัญลักษณ์ก็จะตัวออโต้ยังมีอยู่นะแต่ตัวนี้มันจางลงไปแล้วนะครับผม แผงประตูข้างก็จะเป็นเคลือบ หนังมาทั้งหมดนะพี่หุ้มหนังมาทั้งหมดนะครับผมสีก็จะประมาณนี้นะครับพี่ของตัว Fortuner คันนี้นะครับ ยังถือว่ายังกิ๊บกิ๊บอยู่นะจากมุมมองสายตาของตูนนะครับพี่เดี๋ยวตูนพาไปดูที่เบาะแล้วกันนะ ตัวเบาะคันนี้จะเป็นตัวเบาะ ไฟฟ้านะครับพี่ ปรับเดินหน้าถอยหลังออโต้นะครับผม ปรับเดินหน้าถอยหลังออโต้นะตัวเบาะที่ตูนเห็นเนี่ยจากสายตาของตัวเบาะที่ตูนเห็นนะพี่มันก็จะมีปัญหาอยู่นิดหน่อยนะเช่นตัวนี้ครับ มันก็เกิดจากการใช้งานนะพี่ของตัวรถนะครับปีนี้นะ ระยะตรงกลางนะครับพี่ก็จะมีรอยนิดหน่อยนะครับ เป็นรอยใช้งานของตัวเบาะนะครับพี่ ประมาณนี้นะครับของการใช้งานของตัวเบาะคือตูนให้พี่เห็นชัดๆนะอย่างพวกนี้ตูนเก็บงานให้ได้นะพี่ไม่ใช่ปัญหานะครับ มันก็จะกิ๊บๆไปเลยนะครับพี่ โอเคนี่คือปัญหานี่คือเรื่องของเบาะนะครับพี่ก็ยังใช้งานได้นะไม่ถึงกับขาดไม่ถึงกับฉีกขาดนะพี่ มันเป็นลายการมันเป็นแบบ ของเรียกว่ารอยของการใช้งานของตัวเบาะแล้วกันนะพี่ประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ก็ยังตึงอยู่นะตรงหมอนรองคอก็ยังตึงอยู่นะครับตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็จะมีปัญหานิดหน่อยนะพี่มันไม่ดันนะ โอเคเดี๋ยวผมพามาพี่ดูด้านพวงมาลัยนะกันนะครับตัวด้านของพวงมาลัยนะพี่พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันให้นะครับผม โอเค คันนี้ถ้าเปรียบเสมือนตูนว่าเป็นตัวท็อปของตัว หน้าแชมป์เลยนะพี่ มีเปิดปิดเสียงให้ลดเสียงให้นะพี่รับสายวางสายให้นะครับ ต่อมาเดี๋ยวตูนให้พี่ดูตรงด้านเลขไมล์แล้วกันนะครับของคันนี้นะ ตัวนี้ จะไมล์จะอยู่ที่ 157,357 กิโลนะครับพี่โอเคเรือนไมล์ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาของรอยขีดข่วนใดๆนะพี่ยังใสอยู่นะโอเคตัวนี้เนี่ยมี cruise control ให้ด้วยนะพี่ของตัวรถนะ cruise control นะครับ น่าจะเป็นตัวท็อปนะพี่ถ้าเป็น cruise control นะครับผมโอเค ตัวพวงมาลัยเนี่ย ยังใช้งานได้ปกตินะพี่ไม่มีรอยฉีกขาด ของตัวหนังตัวหุ้มพวงมาลัยนะครับพี่มีรอยตัวนี้นิดนึงน่าจะเป็นรอยปากกานะครับพี่เช็ดออกได้นะครับมีแอร์แบ็ก ให้นะครับแอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะแอร์แบ็กคู่หน้าเลยนะครับพี่ โอเคต่อมาเป็นด้านคอนโซลนะครับพี่ที่ตูนเห็นจากสายตาเนี่ยตัวนี้จะเป็น จอให้นะพี่มีกล้องถอยหลังให้นะครับเวลาที่เราใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ยก็จะมีกล้องถอยหลังให้นะครับ เห็นนะครับก็จะมีกล้องถอยหลังให้นะครับสำหรับตัวนี้พร้อมเซ็นเซอร์นะครับพี่ เดี๋ยวตูนเอากุญแจออกก่อนนะครับพี่เสียงมันดังแล้วก็จะมีตัวใส่แผ่นให้นะครับมีสัญลักษณ์ให้ใส่เมมฟังเพลงได้นะครับโหลดเข้ามา นี่นะครับสัญลักษณ์ยังใช้งานได้ครบถ้วนนะพี่แอร์เป็นออโต้ให้นะครับก็ปรับลดเพิ่มได้ปกตินะพี่ ประมาณนี้นะครับช่องใช้งานของตัวเครื่องยนต์ก็เป็นช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ช่องเสียบ USB AUX นะครับพี่ตัว traction control ก็มีให้นะครับหัวเกียร์เคลือบลายไม้มาให้นะพี่ โอเคเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมตัวนี้เป็นขับ2นะพี่ตัวเบรกมือใช้งานได้ยังถือว่าเนียนนะพี่ดู จากงานนะตูนยังไม่ ตอนจริงๆรถปีขนาดนี้ตูนว่า ต้องมีรอยบ้างนะพี่รอยขีดข่วนอะไรเงี้ยแต่เจ้าของเก่าน่าจะดูแลมาดีนะพี่สำหรับตูนในมุมมองนะครับ โอเค ตัวด้านข้างนะครับ ตัวเท้าแขนนะพี่ตัวกล่องก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับผม ยังเนียนๆอยู่เลยนะพี่เดี๋ยวตูนพาไปดูฝั่งนู้นแล้วกันนะครับตัวแผงข้างนะครับพี่ของคันนี้ตูนเจอปัญหาอยู่หน่อยนึงนะ นี่นะครับตัวแผงข้างตัวหนังเนี่ยก็ยังเนียนอยู่ปกตินะพี่ตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติไม่มีหักงอสัญลักษณ์ใช้ได้ล็อกปลดล็อกได้ปกติไม่มีหลุดนะพี่ ตัวนี้ครับตัวแผงข้างก็ยังเนียนๆอยู่นะยังไม่มีปัญหาอะไรนะพี่ตัวลำโพงมีปกตินะครับตัวมีแต่ตัวนี้ที่โดนเห็นจากสายตานะพี่แผงข้างนะครับอันนี้ก็จะเคลือบ ลายไม้มานะพี่แต่เหมือนลายไม้จะถลอกนิดนึงนะครับนี่ เห็นไหมครับตัวถลอกของลายไม้นะพี่แต่ถ้าเคลือบให้มันเนียนได้อยู่นะอันนี้ คันนี้ก็ตามสภาพของตัวรถนะพี่ถือว่าสวยอยู่นะสำหรับในมุมมองของตูนะตัวเบาะดีกว่าตัวเบาะคันนี้ก็จะเป็นเบาะแมนนวลปกตินะพี่ตัวเบาะยังเนียนครับพี่ น่าจะเคลียร์เบาะมาเก็บมาเนียนๆเลยนะ ดูนะครับพี่ ไม่มีรอยฉีกขาดของตัวเบาะตัวนี้เหมือนถือว่าเบาะมีปัญหาน้อยนะพี่เห็นไหมเช็ดมาเนียนเลยเห็นไหมมันก็มีรอยยู่จากการใช้งานของตัวเบาะอยู่นะพี่ ไม่มีรอยดำนะครับเบาะฝั่งนี้นะ จะมีรอยก็ตรงเบาะตรงนั้นนะพี่เพราะว่าเป็นเบาะที่เป็นคนขับที่ใช้งานตลอดเวลานะ ตัวเห็นหัวเกียร์ตรงนี้หัวเกียร์ก็จะถลอกนิดหน่อยนะพี่จากการใช้งานนานนะพี่ประมาณนี้รอยขี้กงขี้เกลือนี่เช็ดออกได้นะครับ โอเคกับตัวนี้นะพี่เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับพี่ ตัวแผงข้างที่ตูนเห็นก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะพี่ตัวแผงข้างก็หุ้มหนังปกตินะ เป็นหนังสีครีมนะพี่ ยังเนียนๆเลยคันนี้เก็บมาเนียนๆเลยนะพี่ พรมก็ติดตั้งมาให้นะเป็นพรมรอบคันนะพี่เจ้าของเก่าซื้อมาให้แล้วก็นี่เป็นแผ่นผ้ายางให้นะครับตรงนี้มีรอยนี่ จากสายตาของตูนนะกล้องก็เห็นนะพี่อันนี้ จากสายตาก็จะมีรอยน่าจะเป็นรอยคราบน้ำนะน่าจะเช็ดออกนะพี่อันนี้ ตัวเบาะเนี่ยครับยังเนียนๆนะพี่ อันไหนที่เจอปัญหาตูนก็จะแจ้งให้พี่ๆเห็นเลยจะได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับพี่เผื่อพี่ๆที่อยู่ไกลๆก็จะได้ไม่ต้องมาดูรถหรือว่าติดจองทำไฟแนนซ์ไว้ก่อนแล้วก็มารับรถได้เลยนะครับ ตัวเบาะฮะ เบาะถือว่าโอเคนะพี่คันนี้ ไม่มีรอยฉีกขาดดูสิ เนียนๆเลยนะ เห็นไหมครับมันจะเป็นแต่แบบรอยดำๆเล็กๆน้อยๆอันนี้ใช้ ตัวน้ำยาขัดเบาะก็เอี่ยมแล้วนะพี่ เห็นไหมครับโอเคประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ยังตึงอยู่เลย ถือว่ายังตึงยังไม่หย่อนมากนะ นี่ของนี้ตึงเลยใช้งานได้ปกตินะพี่ นี่นะครับตัวนี้ก็จะมีตัวแอร์ตอนหลังให้นะพี่ นะครับมีแยกให้นะเดี๋ยวดูฝั่งนู้นกันครับพี่ แผงข้างนะครับก็เคลือบหนังเหมือนเดิมนะพี่ลายหนังยังดีนะเก็บงานมาละเอียดนะเจ้าของดูแลดีมากนะตูนเจอรอยนิดนึงเห็นไหมครับถ้าตูนเจอรอยค่ะรอยขีดข่วนเล็กๆนิดหน่อยนะพี่ไม่ได้มองจากสายตา ถ้าไม่ก้มมองชัดๆก็ไม่เห็นนะพี่ ตัวเคลือบลายหนังมาให้นะครับ ตัวเปิดปิดใช้งานได้ปกตินะพี่ล็อกได้ปกตินะครับตัวหนัง จะมีแค่ตัวเนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นแค่รอยหนังยู่นิดๆหน่อยๆนะพี่แล้วก็มีปัญหาของตัวสีหนังนิดนึงมันก็ถือว่าเล็กน้อยนะกับราคารถอย่างนี้นะพี่แล้วก็รถปีนี้นะครับ ไปดูตัวเบาะกันตูนอยากให้พี่เห็นกันชัดๆเลย มีรอยดำเห็นไหมฮะจากปากกาเล็กๆน้อยๆนะ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ ตัวด้านท้ายนะพี่ตัวนี้ Fortuner เป็นขับ2นะพี่ไม่ใช่ขับ4นะตัวโลโก้ติดมานะเจ้าของเก่าติดมามียางอะไหล่ให้นะพี่ยังเนียนๆยังแน่นๆอยู่นะตัวยางอะไหล่ไปดูด้านท้ายกัน เป็นโช้คให้นะพี่ด้านท้ายครับตัวเนียนๆนะก็พับเหมือนปกตินะพี่พับขึ้นปกตินะครับใช้งานได้ปกตินะตัวด้านหลังประมาณนี้นะครับพี่กับตัว Fortuner คันนี้นะครับโอเคไปดูสีรอบคันกันครับพี่ ตัวลายสีของตูนนะพี่ประวัติของมีบันไดข้างมาให้นะสองข้างนะพี่ตัวรถของตูนยืนยันได้เลยนะพี่ว่าไม่มีเฉี่ยวชนไม่มีเคลมหนักไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับรถเดิมๆเลยนะครับพี่มีตัวเคลือบโครเมียมมานะพี่จากโรงงานเลย กระจกปรับตั้งไฟฟ้านะครับพับปิดไฟฟ้านะพี่ไปดูสีรอบคันกัน เป็นตัวหน้าแชมป์นะพี่เครื่องยนต์ 3,000 นะครับผม ไปดูกันนะครับนี่ครับตัวโคมไฟใหม่ๆเลยนะพี่ขาวๆกิ๊กๆเลยนะ โอ้ไฟโปรเจคเตอร์นะพี่ดวงไฟโปรเจคเตอร์นะครับไปดูกัน หน้าแชมป์นะพี่เท่ๆดุๆเลยนะครับ ไปดูกันครับ ไปดูโคมไฟกันครับพี่ โคมไฟใสๆเลยนะ เจ้าเราคือเราผมเก็บงานมาให้เนียนๆเลยนะพี่คันนี้ อย่างนี้ไงเห็นไหม สีรอบคันนะพี่ เงาเงาเลยนะสีดำเงาเงาเลย บันไดข้างมีให้นะพี่ สีรอบคันนะครับ ให้พี่ดูนะล้อใหญ่ๆเลยนะพี่ไฟท้ายใสๆนะ สำหรับคันนี้นะครับพี่ เครื่องยนต์ Toyota เครื่องยนต์ 3,000 นะครับพี่ สวยๆเลยนะแล้วคันนี้ผมบอกไว้เลยว่า เปลี่ยนสายพานไทมิ่งมาแล้วนะพี่ สวยๆเลยพี่ซื้อกลับไปใช้งานยาวๆนะพี่คันนี้ผมเก็บงานให้พี่เรียบร้อยแล้วนะ คือออกไปคือใช้งานยาวๆเลยสวยๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ เอาโอเคนะพี่คันนี้ที่ตูนรีวิวให้พี่ดูนะคันนี้ก็ภายในถือว่าโอเคเลยนะพี่สวยๆเลยนะเจ้าของเก่าใช้ดีนะพี่ดูแลรักษาเขาดีนะครับ Toyota Fortuner นะพี่เครื่องยนต์ 3,000 นะครับขับ 2 นะพี่คันนี้ราคาจะอยู่ที่ 659,000 บาทนะครับปี 2012 นะพี่ใช้งานยาวๆเลยนะแล้วคันนี้จะบอกเลยผมบอกเลยว่าคันนี้จัดได้เต็มนะพี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับถ้าพี่เครดิตดีนะโอเค และที่สำคัญคันนี้เปลี่ยนสายพาน timing มาแล้วนะพี่ใช้งานยาวๆเลยนะครับผมคันนี้ตูนยืนยันเลยว่าไม่มีประวัติชนหนักมานะพี่ไม่มีประวัติเฉี่ยวชนทำสีแน่นอนนะครับเพราะรถคันนี้เนียนมากนะโอเคคันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับพี่ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจก็ติดต่อน้องตูนได้เลยนะครับเดี๋ยวตูนจะบริการและแนะนำคันนี้ให้นะครับพี่ขอบคุณนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ